อ่า อ่าน้องโยธินมาแล้วครับอ่าวัฒนธรรมลายเครื่องดนตรีมาจากดนตรีแนวไหนครับหรือมาจากศิลปินคนไหน ผมเป็นพี่เสกฟาดกีตาร์ลงพื้นในคอนเสิร์ตครับล่าสุดผมได้ดูไอไอสัมภาษณ์แกเหมือนกัน หรือใครแม่งแชร์ก็ไม่รู้บอกว่าคือทำลายกีตาร์ทำลายเครื่องดนตรีอ่ะ
ใครอ่ะ อืมอืม
อ่านึกออกมาทำลายเครื่องดนตรีแล้วแบบว่าแกบอกว่าอะไรนะ
ฟาดกีตาร์พังกีตาร์
แกพังแล้วแกจะไปประมูลเพื่อการกุศลอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะไม่รู้ว่าเห็นคนแชร์อะไรมาสักอย่างใน TikTok หรือแม่งอะไรสักอย่างเลยแหละ
พี่เสกเหรอ
อืม
มันมัน
อ่าอืมมาจากไหนดนตรีแนวไหน
มันบอกไม่ถูกอ่ะผมผมมองว่าบางทีคนบางคนอ่ะมัน
อืม
มันไม่ถึงจุดอ่ะนึกออกปะเหมือนเบนซ์
อืม
เบนซ์จำได้ไหมที่
อืม
ที่เบนซ์นั่งกีตาร์แล้วที่ผมบอกว่าเบนซ์ฟาดเลยฟาดเลยอ่ะ
อืม
ตอนที่เล่นเซ็กเซ็กโซโฟนอ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วเบนซ์บอกว่า feel feel มันยังไม่ถึงอ่ะนึกออกปะแต่เราก็ไม่รู้ว่าไอคนที่ฟาดกีตาร์ณจุดนั้นอ่ะเขาเขาคิดอะไร
อืมอืม อืม อืม
แต่คนคนผมพูดเลย
อืม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมองว่าไอ้เหี้ยแม่งไร้สาระ ทำไมต้องฟาดด้วยวะอะไรเงี้ยแต่แต่เราไม่รู้ณจุดนั้นนะว่าเขาฟาดเพื่ออะไรนึกออกปะเหมือนคนจะฆ่า
อืม อืม อืม
ฆ่าตัวตายอ่ะมันต้องมี feel อารมณ์ของมันอยู่แล้ว
อืมอืม
คนคนที่แม่งกลัวอารมณ์ดีกูนั่งอยู่ไอ้ที่บ้าปัญญาอ่อนมึง มึงฆ่าตัวตายทำไมวะ นึกออกปะ แต่ผมผมผมกล้าพูดหลายอันคือมันจะมีทุกเกือบทุกคนอ่ะมันจะมีจุดหนึ่งที่มันจะมีความคิดแบบเนี้ยแวบเข้ามาในหัว
อืมอืม
อยู่ที่ว่าคุณจะทำเลยหรือว่าคุณคุณยังไม่ทำ แค่นั้นเองเหมือนกัน การฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย อ่า เหมือนกันกับการฟาดกีตาร์พอถึง feel นึงเนี่ยคุณไม่ได้อยู่บนเวทีตรงนั้นคุณไม่ได้มีอารมณ์อยู่ในตรงนั้นนึกออกปะ
อืม อืม
แค่นั้นเองอ่าผมมองอย่างนี้
คือจริงๆอย่างนี้มัน อ่าถ้าเราพูดถึงการทำลายดนตรีเนี่ยไอ้ทำลายเครื่องดนตรีหรือฟาดหรืออะไรพวกเนี้ย มันมันสังเกตไหมมันจะเริ่มมาจากอะไรมันจะเริ่มจากกีตาร์ก่อน มันมีใครฟาดอื่นไหมอย่างเช่น
ใช่ กลอง
อ่า ทำลายคีย์บอร์ด
ไอ้นี่ไง ไม้ ไม้แมคแคนดี้อ่ะเบนเบน search search ในนั้นก็ได้ไม้แมคแคนดี้อ่ะมันจะขึ้นอยู่ที่กำลังคลิปกำลัง
อืม อืม
ดังอยู่เมื่อสองสามเดือนที่แล้วที่เขา
อืม อืม อืม
เอากีตาร์ฟาดลงบอร์ดเอฟเฟกต์เลยอ่ะป้าพอย
อืมอืม
ไม้แมคแคนดี้
อืม แล้วก็อ่า อันนี้ผมนึกขึ้นมาได้ขอแชร์เรื่องฮาๆนิดนึงผมมีเพื่อนคนหนึ่งมันบ้าๆคือคือสมัยก่อนเราจะเล่นเพลงเมทัลกันเราชอบเมทัลเดดเดดเมทัลสมัยนั้นนี่คือแบบมัธยมเนี่ยคือแบบใครเล่นเพลงยิ่งหนักยิ่งเท่
อ่า อ่าอ่า อ่าหัวรุนแรงหัวรุนแรง
อ่าแล้วมันก็จะมีความบ้าซาตาน เวลามันไปกิน
อ่าอ่าใช่พวกซาตานปีศาจเข้ามาแล้วพวกนั้น
อ่า แล้วสมัยก่อนอ่ะอ่าบุฟเฟ่ย่างปิ้งย่างอันแรกคือไดโดมอน อ่าแล้วเวลามันกินมันจะสั่งเนื้อเนื้อดิบแล้วมันจะกินดิบมันบอกว่ากูคือลัทธิซาตานอะไรประมาณนี้นะ
<chuckles> <laughs>
แล้วมันก็ทำอยู่ครั้งหนึ่งในห้องซ้อมที่สะพานใหม่ ห้องซ้อมดังเลยผมจำชื่อไม่ได้ละ
อืม อืม
แม่งเอาไม้กลองมาเสร็จแม่งจุดไฟเผาแล้วแม่งตี
ไอ้เหี้ย
เออแม่งตีเสร็จแล้วเจ้าของเจ้าของห้องซ้อมแม่งมาด่า
<chuckles>
<laughs> มาคิดเก็บตังค์มาเช็คอะแต่ว่าแต่ว่า
ก็ก็สมควรโดนด่าไอ้เหี้ยไฟไหม้ห้องอ่ะ
แต่ว่าด้วยด้วยด้วยความที่มันไม่ได้เกิดเสียหายอะไรไงเขาเลยไม่ได้ไม่ได้ปรับอะไรอ่าแต่มันโดนด่านี่นี่คือความทรงจำเหี้ยๆอ่ะทีนี้คือหมายอืม
อ่า มันมันคือความรู้สึกของคนอ่ะเออ
อ่าคือความสะใจนึกออกป่ะคือความแบบกูได้เป็นสิ่งนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิด
ใช่
story หรืออะไรต่างผมไม่แน่ใจแต่ว่าโอเคมันอาจจะเริ่มจากจิมมี่เฮนดริกใช่ไหม
จิมมี่เฮนดริกจิมมี่เฮนดริก
อ่าทีนี้มันมันย้อนกลับไปที่ เหมือนกับเรื่องที่ถามที่ที่มีคนถามในในไลฟ์เนี่ยที่ถามว่าอะไรที่ไม่มีผลต่อเสียงกีตาร์บ้างเนี่ยใช่ไหมที่เราว่ากันว่าอ่ะสติ๊กเกอร์บ้างอะไรบ้างถูกไหมทุกอย่างมันมีผลต่อเสียงหมดถ้าคุณเปิด
อืม อืม
gain มันได้ได้ได้รุนแรงพอ
อ่าเสียงชัดอืมเสียงมันก็จะดังดัง
อ่า อ่าแล้วเราแล้วสิ่งที่มันอ่ะสมมติว่าสมมติว่าสิ่งที่เราทดลองกันเนี่ยอะไรที่
ตาม
over ที่สุด ที่มันไม่ควรจะเป็นอย่างเช่นลูกบิด ใช่ไหมที่คนคิดว่าไม่น่ามีผลต่อเสียงหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
อ่า
เออทีเนี้ย
สติกเกอร์สติกเกอร์
เออสติ๊กเกอร์อะไรเงี้ยแล้วคิดดูจิมมี่เฮนดริกเนี่ย
อ่า
มันบิดตัวอย่างสุดหมดเลยแล้ว amp มันขนาดนั้นอ่ะ
อ่า
มันจะมีเสียงบางอย่างอ่ะที่มันมากกว่านั้นอีกอ่ะที่มันออก
ชัดอยู่แล้ว อืม
นึกออกไหม แล้วทีนี้ในการสังเกตว่าอ่าอย่างอย่างสมมติว่า
อืม
Marshall เนี่ยสมมติเราเล่นมาถ้าเราเล่น Marshall เนี่ยหรือว่าเล่น Fender ก็แล้วแต่ย้อนกลับไปมีคนถามคำถามเกี่ยวกับ Marshall ที่ว่าแต่ละรุ่นมัน มันอะไรเงี้ยแค่ใช้ Marshall แล้วผมที่ผมเสริมว่าเอ้ย Marshall แต่รุ่นมันก็จะมีโทนเสียงของมันใช่ไหมทีนี้ Marshall ในแต่ละรุ่นเนี่ยเสียง
อืม
feedback อ่ะ มันเหมือนเรากีตาร์จอก amp เคยไหม มันจะหอน
อ่าอ่าโอเควีดมันหอน
สังเกตไหมโอ้เคยลองทำไหมแบบเฮ้ย เราอาจจะดูเฮนดิกหรือว่าเราจะเจอใครสักคนที่เราชอบแล้วมันหอนแล้วเราอยากได้เสียงนั้นอ่ะ สตีฟไวและต่างๆนานาแล้วแล้วเสียงแล้วแล้วเสียงนั้นอ่ะมันไม่เหมือนเคยลองไหม
มีมี ใช่ ไม่เหมือนไม่เหมือน
เออมันไม่เหมือนอ่ะมันหอนน่ารำคาญอ่ะ อืม
มันมันจะมีอยู่เพลงหนึ่งที่ที่ผมเล่น I Want Love You
อืม อืม อ่า
มันจะต้องหอนก่อน อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่อี
I Want Love You
อ่าแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อันนั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่านี่แหละคือมันมันคือ เสียงที่มันออกมามันคือวงจรไงมันคือการเบรกมันคือ peak อะวงจรมัน peak มันเลยได้เสียงนั้นออกมา
อืมอืมอืม
ฉะนั้นเสียงนั้นน่ะมันมันต่างกันออกไปก็คือต่างกันด้วยดอกลำโพงแบบไหน cabinet แบบไหนสเปคหลอดแบบไหนอะไรแบบไหน
อ่าใช่
แล้วเปิดมากแค่ไหนวัตต์มากแค่ไหนแล้วเปิดได้มากแค่ไหนมันจะต่างมันจะต่างกันออกไป ฉะนั้นเนี่ยจิมมี่เฮนดริกเนี่ยมันทำมันทำแบบนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมี
อืม
feedback มันต้องการ feedback พอมัน feedback มากๆเข้าเนี่ย ถ้าผมคือผมพูดหลายครั้งเลยว่าผมแม่งโคตรอยากจะแบบอ่ะสมมติมีมีห้องห้องหนึ่งอ่ะมีเป็นถ้าแบบรวยมากๆนะแล้วผมก็จะทำเซต amp เลย
อืม
เซตแบบจิมมี่เฮนดริกเซตแบบสตีวีเรย์วอนแล้วแล้วให้คนมาลองเล่นลองดีดแล้วคุณจะรู้ได้ว่าไอ้พวกเนี้ยมันเก่งก็จริงแต่มันไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น
เอาไว้ดัง อืม อืมอืม
คือถ้า setup มันใช่เนี่ยแม่งปล่อยวางกีตาร์เฉยแล้วให้แม่งหอนแม่งยังเพราะเลย
ก็ยังเพราะใช่ <chuckles>
เพราะว่ามันเพราะเพราะว่ามันถูกจัดวางไว้แล้วในการ feedback
อืมอืม
อ่ะทีนี้โอเคพอเรากลับมาที่ทำไมต้องทำลายเวลาเราดีดให้มีเสียงออกเนี่ยมันมีเสียงโน้ตออกมาถูกป่ะอ่ะสมมุติว่าถ้าอูหยิบกีตาร์มาเนี่ยแล้วอูใช้ pick ดีดแต่อูดีดสายหนึ่งนะ
อืม
ดีดสายหนึ่งหรือดีดสายเปล่าก็ได้กับอูเอาใหม่
อืม
อูเอากีตาร์มาแล้วอูแบบใช้มือซ้ายเนี่ยดึงใช้มือซ้ายเนี่ยดีดกับใช้ pick ดีดอะเสียงโน้ตมันจะไม่เหมือนกัน
อืม ไม่เหมือนไม่เหมือน
เสียงที่เอามือลูดเนี่ยมันจะมีเสียงเขาเรียกว่าเสียงลมมันเยอะกว่าเสียงหัวโน้ตเกร่งๆเนี่ยมันจะน้อยเสียง feedback มันจะเยอะกว่า
อืมอืม
นึกออกไหม
อันนี้ต่าง
คือเสียงเสียงแบบวึ้งวึ้งอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้ถูกดีดด้วย pick อ่ะมันถูกเขี่ยด้วยมือซ้ายแล้วเขี่ยขึ้นมา
อืมถูก
อ่านึกออกไหมหรือหรือแม้กระทั่งอ่าเคาะที่หลังคอเอากระแทกเอาเอาข้ามือกระแทกให้มันคอให้ให้มันสายมันกระพือออกให้สายมันอึ่งเห็นไหมมันจะมีเสียงงอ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 งเห็นไหม
อืมมาเนี่ยเสียงมา
อ่าอ่าแต่ว่าโอเคเพราะว่ามันมันมันเคาะใกล้ๆไมค์มันก็ไดีเสียงเคาะแต่ถ้าเกิดว่าเรามันอยู่กับแอมอ่ะมันก็จะเสียงเสียงเสียงที่มันหึ่งหึ่งมันก็จะออกฉะนั้นการกระแทกหรือการทุบการโยนเนี่ยมันจะมีเสียงพวกนี้ออกมาเสียงดีดมันจะทำไม่ได้มันจะทำเสียงที่มันกรีดร้องแบบนี้มันจะทำด้วยการดีดไม่ได้เพราะว่าการดีดมันมีเสียงสายแปวแปวแปว
ครับ อืมถูก อืม
เสียง feedback มันไม่ออกอย่าว่าแต่ทุบเลยเฮนดิกอ่ะมันจับคอร์ดแล้วมันเอาเอาเอามือทุบตรงใกล้ๆกับปึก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 ให้มีเสียงกระพือก็มีเทคนิคเทคนิคหลายอย่าง
อืม ใช่
พอเวลามันมันเปิดมัน set up มันมันใช่ปุ๊บมันเปิดดังปุ๊บเนี่ยมันมีเสียงออกมาเสียงอะไรบางอย่างออกมามากมากกว่าที่เราเข้าใจว่ามือขวาดีดมือซ้ายกดด้วยซ้ำนึกออกมาด้วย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 พลังของของของเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อะพลังของอิเล็กทรอนิกส์อะต่างๆนานาที่พลังของการขยายของไมโครไมโครโฟนของ
อืม นึกออกนึกออก
gain อะไรพวกนี้ฉะนั้นเนี่ยการที่ผมทุบมันอะกับการที่ผมดีดอะมันได้คนละ sound
ใช่ใช่นี่คนละสาว
อ่าอ่าอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือก็นี่ไงเราเลยมาถามกันนี่ไงถามว่าถ้าผมเป็นไอ้คนนั้นน่ะแล้วผมทุบกีตาร์ไปสักทีหนึ่งอะแล้วคนแชร์ขนาดเนี้ยคุ้มไหมล่ะ
คุ้มดิ <chuckles>
<laughs> คุ้มไหมล่ะใช่ไหม
ก็ก็ถึงบอกคุ้มดิใช่
นะ ใช่ไหม
คือคุณ คุณเล่นให้ดีให้ตายยังไงอ่ะ คุณอาจจะไม่ดังนะ แต่วันหนึ่งคุณเอากีตาร์ฟาด
ใช่
ฟาดไม่ต้องฟาดใครฟาด ฟาดกรรมการก็ได้สมมุติมึง มึงประกวดอยู่อ่ะ ฟาดลงโต๊ะกรรมการเอ๊ะมันดังเลยนะ
อ่า อืม อืม ใช่ใช่
อ่า
คือมันเหมือนที่ผมบอกตลอดอะว่าว่าอะ
มันคุ้ม
ถ้าสมมติบอกว่าที่ผมเคยบอกอะ ผมบอกว่า เซเว่นมีเซเว่นอยู่ตรงเนี้ย มีเซเว่นอยู่ตรงเนี้ย
อืม
แต่บอกมีเซเว่นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมีเซเว่นอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อืม
แตกต่างไหมความเข้าใจแตกต่างไหมถ้าผมบอกมีเซเว่นอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเดินไปตรงเนี้ย กับผมไม่ทำท่าผมบอกมีเซเว่นอยู่ตรงเนี้ย
อ่า อืม
คนมันเข้าใจกว่าเวลาผมยกยกมือชี้แล้วถ้าผมถามว่าแล้วถ้าถามว่าถ้าถามว่าผมยกมือชี้เนี่ยมันเห็นเซเว่นไหมไม่เห็นหรอก
มือชี้ ไม่เห็น แต่มันมัน
<laughs> นึกออกว่า
มันเหมือนตอกย้ำมากกว่า
มันรู้สึกได้
อ่า
มันรู้สึกได้ว่ามันอยู่ตรงนี้มันไม่ไปไกลกว่านี้หรอกมันแค่ประมาณตรงเนี้ย
อ่า ตรงนี้เอง
มันอยู่ใกล้ ใกล้พอที่มือชี้ได้อะแต่ถ้าเกิดมีเซเว่นอยู่แบบต่างจังหวัดเงี้ยอยู่เชียงรายเงี้ยผมบอกนี่เซเว่นอยู่ตรงเนี้ยที่เชียงรายเนี่ยมันดูเหี้ยแล้ววะมันไกลมากแล้วมึงไปไปชี้ตรงนึกออกป่ะมันมันผิดปกติ ฉะนั้นแม้กระทั่งการที่โซโล่แล้วใช้ฟันกัดโซโล่หรือว่าทำท่าต่างๆมันคือการสื่อสาร
อืม
ฉะนั้นถ้าเราการเล่นดนตรีมือการสื่อสารผมดันโน้ตเนี่ยให้มันได้แบบ กินใจคนน่ะถ้าผมแบบ หรือว่าแบบดีดเงี้ยถามว่า sound อาจจะดีก็ได้ แต่มันมันสื่อสารคนละแบบ
สีหน้า สีหน้าด้วย
ใช่
ทำไมต้องหน้าบูดหน้าเบี้ยว
ใช่
มัน
ใช่แต่แน่นอนสิ่งที่มันออกมามันเป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มันต้องออกแต่ว่าพอเวลาคนเห็นภาพเนี่ยมันคือการสื่อสาร
มันจะมาสื่อ อืม
นะอูเคยดูพวกอาจารย์เล่นไหมอาจารย์ที่เขาว่าเก่งๆอ่ะเริ่มก็เล่น ยืนยืนเคารพธงชาติแล้วเล่นอ่ะ
อืม <laughs>
นึกออกปะคือมัน
บอก
นึกออกไหม คือถามว่า มันดีหรือเปล่าไม่รู้แต่แค่ว่ากูดูแล้วงงอ่ะ มันก็คือลักษณะเดียวกันอ่า
อืม อืม
อ่าแต่แน่นอนไอ้อย่างอย่างถ้าถ้าผมถามส่วนตัวผมเวลาพี่เสกพี่เสกฟาดอ่ะ เพลงไม่อินอ่ะคือเพลงมันไม่ได้พีคขนาดนั้นแต่ว่า
อืมอืม อืม
ความเป็นเสกโลโซคือตบเมียคือแม่งใช่คือการฟาดกีตาร์มันคือใช่
ใช่
rock and roll อ่ะ คือ rock and roll อ่ะมันคือแบบนั้น
ถูก
อ่ามันก็คือการตอกย้ำมันก็ถามผมนะคือผมไม่ได้เป็นพี่เสกผมไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการที่ต้องมาโดนด่าแล้วกีตาร์ตัวนั้นผมต้องจ่ายตังค์ถ้าผมเป็นคนดูนะผมอยากให้ฟาดแล้วเวลาผมไปดูเนี่ยผมอยากให้แกฟาดด้วยต่อหน้าผมอยากดูสดๆว่าแกฟาดแล้วเป็นไงแค่นั้นเอง
อืมอืม ใช่ ใช่
เออดีกว่าถ้าเกิดคอนเสิร์ตนั้นฟาดกับไม่ฟาดอ่ะ
มันมัน มันคือสิ่ง สิ่ง จุด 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 จุดพีคของคอนเสิร์ตอะ นึกออกปะ จุดสูงสุดของคอนเสิร์ตนั้นแล้วอะอ่าครับ
ใช่มันคือแบบ มันคือโชว์มันคือโชว์โชว์หนึ่งอ่ะ ใช่ไหมมันก็ไม่ต่างอะไรกับพิเศษถอดกางเกงอ่ะ
อ่า
มันคือมันมันมันเป็นมันเป็นอะไรพิเศษอ่ะมันเป็นอะไรพิเศษกว่าที่แบบยืนเล่นกีตาร์แค่นั้นเนี่ยแค่นั้นเอง
ก็ จริง ไม่มีอะไรพิเศษมากอ่า
มันคือส่วนประกอบหนึ่ง
ผมเข้าใจวันนั้นแหละที่ที่ผมตะโกนบอกเบนซ์ฟาดเลยฟาดเลยอ่ะเพราะผมอยากอยากเห็นอ่ะ
อืม
อ่ะฟาดเลยฟาดเลยที่ผมตะโกนไปเออนั่นแหละคือเราอะต้องการเห็นอะไรที่ที่มันสุดของที่สุดแล้วอะในคอนเสิร์ตนั้นอ่ะแบบว่า
ใช่ ใช่ใช่ แล้วมันจะเป็นอะไรที่จดจำในใจเราโอ้โหเชี่ยแม่งฟาดกีตาร์เลยว่ะ
หรือในงานนั้น อืม อืม
เออ
นั่นแหละ
จะประมาณมันคือส่วนหนึ่งของการสื่อสาร
แต่ แต่ไม่ใช่แบบ ฟีลไปดูเล่นดนตรียืน
นะ
ผมผมเคยไป
อืม
ร้านอาหารมันจะมีเขาเรียกว่ากลุ่มอาจารย์ที่เล่นแบบว่านักร้องก็จะ
อืม
จะเอาโน้ตไปวางนึกออกปะ เอาโน้ตไปวางเขาก็จะเล่นอย่างเงี้ย
อืม
เพลงมันเพลงอะไรเขาก็อยู่อย่างเงี้ย อยู่เงี้ยอ่าซึ่งบอกเลยว่า กูไม่ดูนักดนตรีเลย กูดูหางเครื่องแต่เมื่อไหร่เจอแบบวงที่แบบ
อ่า อ่า
ไอ้เหี้ยแม่งมันอ่ะอ่ะนั่นแหละ
เออ เออ
มันมันสื่อไง
ก็เหมือนก็เหมือนก็เหมือนเงี้ยคือคนที่เป็นนักดนตรีแบบนั้นอ่ะอยู่ที่เขาฟาดกีตาร์ดูตลกแบบไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย
อยู่หน้า
คือเขาทำหน้าที่
<chuckles> ไม่ใช่
เอ่อการสื่อสารคือเขาทำหน้าที่ของเขาแล้วมึงก็แล้วมึงก็ดูหางเครื่องไปอะไรเงี้ยอ่ามันเป็นอย่างนั้น
มันไม่มีเหตุและผล เออ มันไม่มีเหตุและผล
อืมอืมใช่